สวัสดีครับ Daddy at Home นะครับ มาดูความเท่ของเจ้าไขควง Work Pro ตัวนี้ดีกว่าครับ ที่ Double Drive แล้วก็ขันเร็วกว่า หก เท่า ความเท่ของเขาก็นอกจากที่ไม่ได้มีก๊อกแก๊กตรงกลาง คือมันเป็นก๊อกแก๊ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่มีที่ว่าเป็นสามารถขันแบบใช้ข้อมือแบบตรงๆได้นะครับ ก็ถ้าขันขวา นี่ ขันเข้า นี่ พอดึงออกก็จะเป็นขันซ้าย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่ล็อกที่หนึ่งนะครับ อันนี้นี่ drive ที่หนึ่งนี่ drive ที่สองนะครับมาดูกันมัน drive ยังไง มันเร็วกว่ายังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบนี้ นี่ แปะเข้าไป รู้สึกกล้องมันเปลี่ยนระยะนะครับ กึกกึกขออภัยด้วย ผมเป็นลูกศรไปทางนี้แล้วกันนะ มา อันนี้ถ้าผมจับตรงนี้นะ เดี๋ยวก็แก๊กแบบไปทางนู้นดีกว่า อ่ามันจะเป็นอย่างนี้ไหมก๊อกแก๊กที่เราคุ้นเคยนะ อย่างนี้นะครับ ถ้าหมุนเราก็ต้องหมุนข้อมือต่ออย่างนี้นะ อ่า คราวนี้ถ้าผมจะจับตรงนี้นะตะกี้มันหมุนทางนี้นะ นี่ลูกศรไปด้านโน้นนะ ถ้าจับข้างล่าง มาดูตรงนี้ครับ ฮะ ดูข้อมือผมนะ หมุนไปทางโน้นเหมือนกับเดิมนะ หมุนกลับ อย่างเท่อะเห็นแล้วนี่คือ double drive เท่สุดๆ เห็นไหมครับ มันก็ยังหมุนทางเดิมนะ แม้ข้อมือผมจะปรับอย่างนี้นะ อ่าผมจับตรงนี้นะ นี่ เห็นไหม เฮ้ถ้าจับข้อมือชุดนี้นะครับ นี่ก็คือไดที่หนึ่งนะ มันก็จะไปเหมือนไขควงก๊อกแก๊กปกตินะ นี่ใช่ไหมดูข้อมือ พอผมจับตรงนี้นะ โอ้โห หกเท่าครับ สุดยอด